พลาดกลยุทธ์ฟื้นฟูจากอยู่รอดกลายเป็นปิดกิจการ
กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจที่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะขายไม่ออก แต่เพราะหนี้พุ่งสภาพคล่องฝืด จนเงินสดหมุนไม่ทัน แค่พลาดการเจรจาหนี้เพียงครั้งเดียว ก็อาจปิดฉากธุรกิจที่สร้างมาทั้งชีวิตได้เลยค่ะ
หลายบริษัทไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วยังมีทางรอดที่ถูกต้องและถูกกฎหมาย คุณแค่ต้องรู้เทคนิคปรับโครงสร้างหนี้ และกลยุทธ์ฟื้นฟูกิจการที่มืออาชีพใช้กัน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
มีธุรกิจแห่งหนึ่ง เจอหนี้สะสม ห้าร้อย ล้าน ยอดขายลดต่อเนื่อง แบงค์เริ่มกดดันค่ะ ปัญหาคือ ถ้ารีบตัดสินใจผิด อย่างเช่น รีบขายสินทรัพย์ทิ้ง หรือกู้เพิ่มแบบไม่มี plan อาจทำให้หนี้พองตัวจนไม่มีวันแก้ แต่ถ้าเจรจาถูกวิธี วางโครงสร้างใหม่ และใช้กฎหมายฟื้นฟูกิจการอย่างมีกลยุทธ์ คุณอาจพลิกสถานการณ์กลับมามีกำไรใน สิบสอง เดือนก็ได้ค่ะ
หลายคนไม่รู้เลยว่าการฟื้นฟูกิจการไม่ใช่แค่ขอผ่อนหนี้ แต่เป็นกระบวนการวางแผนทั้งการเงิน การดำเนินงาน และการเจรจากับเจ้าหนี้ให้ได้ทั้งเวลาได้ทั้งกระแสเงินสด โดยไม่เสียการควบคุมบริษัท
และนี่คือเหตุผลที่ omega worldclass จัดหลักสูตร Debt Restructuring and Business Rehabilitation เพื่อให้คุณได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่เคยพลิกธุรกิจจากวิกฤตหนี้สู่กำไรอย่างยั่งยืนค่ะ
ถ้าธุรกิจคุณกำลังเผชิญกับกระแสเงินสดเริ่มฝืด หรือหนี้เริ่มเกินควบคุม นี่คือเวลาที่ต้องลงมือแล้วครับ เพราะยิ่งรอทางเลือกยิ่งน้อย ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครรอบถัดไปแล้ว ที่นั่งมีจำกัดนะครับ รีบจองด่วนก่อนเต็ม
สนใจดูรายละเอียดหลักสูตรเพิ่มเติมและสมัครได้เลยที่ omega worldclass dot org นะคะ แล้วมาเจอกันในงานเพื่อวางแผนกู้ชีพธุรกิจของคุณอย่างมืออาชีพไปด้วยกันค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม omega worldclass ทุกช่องทาง เพื่อรับชมคอนเทนต์อื่น ๆ และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้ออะไร รอติดตามได้เลย แล้วพบกันใหม่ครับ